สวัสดีครับ ผมยอดน้ำจากการประปานครหลวง ทุกคนคงทราบกันดีว่าน้ำเป็นสิ่งจำเป็นที่ขาดไม่ได้ในการดำรงชีวิต แต่ทุกคนทราบไหมครับว่าทุกวันนี้โลกของเราต้องเผชิญกับสภาวะการขาดแคลนน้ำ จากทั้งประชากรผู้ใช้น้ำที่เพิ่มมากขึ้น และอีกส่วนหนึ่งก็มาจากปัญหาน้ำสูญเสีย เช่น จากท่อประปาที่แตกรั่ว เพื่อลดปริมาณน้ำที่ต้องเสียไปอย่างเปล่าประโยชน์ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา การประปานครหลวงได้ดำเนินโครงการครอบครัวตาสับปะรดมาอย่างต่อเนื่อง และได้กระแสตอบรับเป็นอย่างดี มีผู้แจ้งเรื่องท่อประปาแตกรั่วเข้ามาเป็นจำนวนมาก สำหรับกติกาการเข้าร่วมในปีนี้ ใครๆ ก็สามารถเข้าร่วมได้ เพียงลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน MWA on Mobile โดยสามารถดาวน์โหลดได้ทาง App Store หรือ Google Play Store จากนั้นเมื่อพบเห็นท่อประปาในพื้นที่สาธารณะแตกรั่วในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี หรือสมุทรปราการ ผู้พบเห็นสามารถแจ้งข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชันได้ทันที โดยเข้าไปที่แอปพลิเคชัน MWA on Mobile กรอกเบอร์โทรศัพท์และเลขประจำตัวประชาชน เพื่อลงทะเบียนในการใช้งานครั้งแรก จากนั้นให้กรอกรหัส OTP ที่ได้รับทางข้อความ เมื่อลงทะเบียนเสร็จให้เลือกหัวข้อแจ้งเหตุท่อแตกรั่ว แล้วระบุสถานที่เกิดเหตุ โดยสามารถกดปุ่มค้นหาจากแผนที่เพื่อปักหมุดลงไปได้ทันที ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถระบุได้ที่ช่องรายละเอียด ต่อมาให้กดที่เพิ่มรูปภาพ เพื่อถ่ายรูปท่อแตกรั่วส่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ เมื่อกรอกข้อมูลทั้งหมดครบถ้วนแล้ว ให้กดที่ยื่นคำร้อง สุดท้ายระบบจะให้เราตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้อง เมื่อแน่ใจแล้วสามารถกดที่ปุ่มยืนยันได้เลย เท่านี้คุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวตาสับปะรด สำหรับผู้ที่แจ้งท่อประปาแตกรั่ว และได้รับการเปิดงานเป็นท่านแรก จะได้รับ MWA Point Point ที่สะสมไว้ สามารถนำมาแลกรับรางวัลผ่าน MWA on Mobile ได้ โดยมีรางวัลที่น่าสนใจมากมาย สามารถติดตามได้ทางแอปพลิเคชัน หัวข้อ และคะแนนสะสม สอบถามข้อมูลได้ทางแอปพลิเคชัน MWA on Mobile หรือ www.mwa.co.th Line Facebook Instagram Twitter @MWA Thailand Call Center 1125 ตลอดทั้ง 24 ชั่วโมง มาร่วมกันสอดส่องดูแลปัญหาท่อประปา เพื่อลดการสูญเสียน้ำโดยไม่จำเป็น ให้เรามีน้ำใช้กันอย่างยั่งยืนนะครับ การประปานครหลวง ประปาคุณภาพเพื่อชีวิตที่ดี